อืม
อะไรครับ
เออคุณมาผิดที่หรือเปล่าครับนี่ร้านตัดผมนะครับไม่ได้ร้านทำฟัน
ก็รู้ผมมาทำฟันตอนไหน
อ้าวก็นี่ไง จะมาใส่แผงหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่ผมจะมาชอยผม
โอ้โห ติดนี่เลย จะมาซอยผม
ครับผมไม่จะมาทำฟัน
นี่ก็หล่ออยู่แล้วพี่ใส่แว่นนี้ผมมองเหมือนดารา
ไม่เอา เหมือนเหมือนใครครับ
ลอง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 ไม่เอาเล่นทิปตาไม่เอานะ
ไม่ที่ผมไม่เล่นครับ
ลองลองใส่ดู
ครับผม
ถามจริงพี่เป็นอะไรกับแบล็คพีทด้วย
เออ เหมือนเหรอครับ
เคยดูเหรอแบล็คพีทรู้จักไหม
โอ้โหหลานที่แก้ว
นี่มึงไม่เคยดูหนังฝรั่งมั้งเหรอ
ไม่เคยครับ
แบล็คพีทเนี่ย
ผมส่วนใหญ่จะดูแต่ลิ
เขาดังจะตาย
ผมดูแต่ลิเกครับผมลูกลิเก
ชอบลิเกอ่ะ ร้องลิเกได้ป่ะ
เอ้ยจะมาตัดผม
อ๋อแต่ผมผมก็หยอกเล่นไปงั้นแหละ
อืม
พี่
อ้าวว่าไงที่รักมีอะไรฮะ
แล้วผม
เรียกทำไมเนี่ย
พี่
มาดิ มีอะไรอีกอะ
ขอตังค์พันหนึ่ง
จะไปไหน
ไปวัด
เธอนี่นะจริงๆเลยเข้าแต่วัด
โอ
อย่าใช้ให้มันหมดล่ะประหยัดประหยัดบ้าง
้
ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า โชคดีนะจ๊ะ โชคดีจ้า
ครับผม อนุโมทนาสาธุด้วยอ๋อไป
เมียเมีย
ไปทำบุญเหรอครับ
ใครบอก
กิ๊กขอไปวัด
มันไปเล่นไพ่
แล้วเขาบอกไปวัด
วัดดวงนะสิ
อ๋อ
คุณจะทำอะไรอ่ะ
มาถอนฟัน มามาตัดผมแล้วถอนฟันพรุ่งนี้
เออเออเออ
โอ้ยน้ำลายไหล
เอางี้ดีกว่า
ครับผม
หนวดเข้าเยอะมากเลย
อ่าฮะ
โกนหนวดทำ
เอาชักเช่นหนึ่ง
เอ็นไหมเอ็นไหม
ครับครับผม เฮ้ยหญิงรู้จัก
เขาเล่นไปแล้ว
อ๋อ โกนหนวด
ใจเย็นๆ
แป้งแป้งเข้าเหงือก
เออ
เดี๋ยวอะไรครับ
มีมีอ๋อ อยู่นี่
อะไรฮะมาทำไม
มีโกนหนวด
เอ้าผมไม่ใช้มีดโกนเล็ก
โอ้
แบบวินเทจแบบ
ๆแบบ
ย
ครับ
อะไรอีกล่ะ ทำไมบอกไปวัดเสียอีกแล้วใช่ไหม
เสียหมดเลย
เพราะไง
แล้วเนี่ย ข้าวคงข้าวไฟจ่ายเขาไปหรือยัง
ยังไม่ได้จ่ายเลยกูมีเวลาที่ไหนกูกำลังทนลูกค้าอยู่เนี่ย
เขาจะมาตัดวันนี้แล้ว
จะตัดไฟ
ใช่
แล้วใครจะไปจ่ายล่ะมึงว่างไหมล่ะมึงก็ไปไม่ถูกให้ไปจ่ายไฟไปจ่ายแม่ค่าน้ำอีก ตาไม่รู้อะไรโบกสำล้อแท็กซี่จอดเอาอย่างนี้ มึงทำแทนกู
นั่ง
เดี๋ยวกูไปจ่ายค่าไฟแล้วกูกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำหน้าที่ไป
ตาเลยเนี่ย
จะได้ไหมได้ไหม
แล้วเขาจะเขากักขาครับ
นั่งเฉยๆไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวหนูโกนหนวดให้
จ้ะ จ้ะ ได้ครับโกนหนวดมันโกนคิ้วแจ๊ไม่ใช่หนวดอยู่ข้างล่าง
โอ้ เลยขอโทษขอโทษ
ตามองเห็นไม่ชมรับได้ เดี๋ยวมาปาดคอทำไมเนี่ย
อืมแม่ดูเฉยๆแล้วหนูดูก่อน
ดูอะไร รูปร่างน่ากลัว คนคนหนวดนะไม่ใช่คนฟัน
โกนหนวดโกนหนวด
เอาเอามาเช็ดกี่นิ้ว
สอง
อ๋อได้สองนิ้วโกนเลยว้า
มองเข้ามาอีกเจ๊ทำไมหรอ
จะรอดไหมเนี่ย
รอดนั่งเฉยๆ
อ่ะ อ่ะ
นั่งเฉยๆเดี๋ยวหนูโกนให้
เจ๊คุยกับใคร
ไม่นั่งเฉยเดี๋ยวหนูแทง
ยังไม่ตาย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง right comedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า